สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ madammouth อีกครั้งกับคลิปเฮ้ยมันใช้ได้จริงเหรอวะนะคะซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่สองแล้วเพราะคลิปแรกที่แบบเพิ่งออกไปรู้สึกว่าเฮ้ยปลื้มปริ่มอิ่มเอมอะเธอแบบว่าทุกคนให้การต้อนรับดีมากกราบขอบพระคุณ เอาไว้ณที่นี้นะคะสำหรับทุกๆคนที่ไลค์คอมเมนต์แชร์ในคลิปที่แล้วนะโดยคลิปนี้เนี่ยก็คือ madammouth ก็จะหาแบบว่า ของที่มันแบบ item beauty แปลกๆหรือแบบว่าเฮ้ยไม่เคยเห็นนะแล้วทุกคนเวลาไปซื้อของเนี่ยหรือไปเจอไอ้ตัวเนี้ยไปเจอพวกเนี้ยจะมักจะมีคำถามในใจบอกว่าเฮ้ยมันใช้ได้จริงเหรอวะแล้วก็จะแบบจดจดจ้องจ้องซื้อไม่ดีซื้อดีไม่ซื้อดีใช่ป่ะนั่นแหละ madammouth ก็จะเอามารีวิวให้ดู มาคลิปนี้ดิฉันยังอยู่กับผลิตภัณฑ์ของชองตูอีกเหมือนเดิมนะคะขอบอกว่ายี่สิบบาทนะคะชิ้นนี้กับ
Okay.
ตัวนี้ค่ะ นี่ มันแปลกไหมวะแต่ฉันว่ามันก็ค่อนข้างแปลกนะหลายๆคนก็อาจจะแบบมีคำถามในใจว่าเฮ้ยมันใช้ไงอะมาดาม <laughs> ใช่ป่ะใช่ป่ะโอเคตัวนี้มันชื่อว่า
Pony arrange stick.
แท่งจัดการหางม้าป่ะ <laughs> อ่ะ madammouth ขออธิบายให้ฟังจากรูปแล้วกันนะคะก็คือว่าเวลาที่เราต้องการจะสอดผมม้วนเข้าไปอ่ะไอ้แท่งเนี้ยมันจะช่วยเราได้ว่างั้นว่าสั้นนะคะว่าสั้น นี้เราก็จะมาดูกันว่าเฮ้ยมันใช้ได้จริงป่ะวะเนี้ยยี่สิบบาทของฉันจะจริงใจหรือไก่กานะคะโอ้โหโบรชัวร์รถหรูอลังการนะเธอ <laughs> พิมพ์สีสีค่ะ <laughs> แล้วก็มีเครื่องมือมาให้สองชิ้นนะคะ madammouth ก็จะมาสาธิตให้ดูกันเลยตัวเครื่องมือของเขาจะเป็นอย่างนี้ เห็นปะมันจะเป็นห่วงๆเนี้ยสองอันอันใหญ่อันนึงอันเล็กอันนึงอ่ะมา ดูกันว่าจะใช้ได้จริงหรือเปล่ามา เขาบอกว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องหางม้าแต่ว่าขี้เกียจแบบหันหลังให้เธอดูการทำหางม้าของ madammouth อะไรอย่างนี้เพราะคิดว่าข้างหน้าน่าจะโสภา โสภาศิวิไลมากกว่านะก็เลยจะแบบว่าเอาหางม้าข้างๆแล้วกันนะเธอนะเขาบอกว่าไอ้แท่งนี้เนี่ยมันจะช่วยให้การจัดการตัวหางม้าของเราเนี่ยดีขึ้นนะทุกๆคนหลายๆคนเวลาเวลาเวลาแบบว่า ทำผมทำผมทรง ทรงเขาเรียกอะไรทรงเรียบร้อยอ่ะมันจะแบบมีการยัดยัดอะที่แหกแหกตรงเนี้ยแหกหางม้าอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ยัดเข้าไปใช่ปะเออไอตัวนี้เป็นเครื่องอำนวยความสะดวกคือแทนที่เราจะแหกผมเองก็ไม่ต้องแหกค่ะนี่ก็เอาไอ้นี่เสียบเข้าไปตรงกลางนะจากที่ดูในโบชัวเขานะเขาว่ามางั้นแล้วก็เอาเดี๋ยวนะเอาผมใส่ไปในห่วงอย่างงี้ เนี่ยพอหมดช่อปุ๊บแล้วก็ดึง เนี่ยดึงตรงเนี้ยลงมา ยักยัก นะคะเราก็ดึงดึงหน่อยนะ เราก็จะได้ผมทรงนี้มาค่ะ เห็นปะ ก็คือถ้าเกิดใครมัดหางม้าข้างหลังอะก็ใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันทีนี้ มันมีสองอันอีกอันนึงก็คือการที่จะปกติเวลาเราเรามัดผมเนี่ยเราจะต้องมัด มัดหาผมปอยเล็กๆเนี่ยมาบังยางหนังยางตรงนี้ไว้ใช่ไหมตรงเนี้ยตรงเนี้ยเออ เวลาเราม้วนเนี่ยบางทีมันก็จะแบบเกิดอุปสรรคนิดนึงว่าเฮ้ยติดกิ๊บแล้วไม่อยู่หรืออะไรบ้างอะนะ ตามที่อ่านนำในโบรชัวร์นะเมื่อกี้เปิดดูโบรชัวร์ไปบ้างแล้วนะคะ ไอเนี่ยเขาบอกว่ามันจะช่วยให้การให้การซ่อนหนังยางไว้ในปลอยผมง่ายขึ้นโดยการทำงี้ แล้วก็เราก็เอาไอ้ตัวเล็กเนี่ยเสียบลงไป ตามรูปเขาบอกให้เสียบลงไปในยางเลยนะเธอ เนี่ยเสียบลงไปอย่างเงี้ยแล้วเราก็ เอาผมใส่เข้าไปในห่วงเล็กนะแล้วก็ดึง อ้อยอ้อยอ้อย อ้อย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  มันอยู่ตรงไหนของโลกนี้วะเนี่ย อ่ะ อ่ะเห็นไหมคะมันก็จะได้มาแล้วเป็น เป็นการแบบว่าม้วนแล้วก็ปิดหนังยางตรงนี้ไปเลยนะ เห็นปะ เออมันก็เลิศอยู่ แต่ว่า อีตอนอีตอนที่ดึงลงมาเนี่ยรู้สึกอิงอิงเหงียงนี่จะมีปัญหากับผมอีกแล้วนะเพราะว่าดึงผมดิฉันหลุดมาหลายเส้นเลยเหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองทำอีกข้างหนึ่ง คลิปนี้เนี่ยมันเป็นคลิปที่แบบว่าเฮ้ย madammouth จะมี จะมีแบบว่าหลักเกณฑ์ก็คือว่าเราจะมีให้คะแนนเป็นกะโหลกค่ะห้ากะโหลกนี่คือแบบว่าเต็มที่ของ madammouth ถือว่าเธอลดสุด ถ้ามากกว่าสามกะโหลกเนี่ยก็คือยังพอใช้ได้แต่สองกะโหลกก็เคลี้ยงทิ้งไปได้เลยไม่มีไม่มีประโยชน์ที่จะซื้อมาให้รกบ้านนะคะแต่เรามาลองดูกันก่อนว่าตัวนี้จะได้สักกี่กะโหลกเนาะดิฉันว่าถ้าเกิดใช้ไอ้นี่บ่อยๆผมดิฉันต้องล้านแน่เลยว่ะ เพราะมันดึงมาทีปุ๊บมันเอาผมดิฉันลงมาด้วยอะค่ะคุณ อุแบลไปอีก <laughs> มันเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผมจะเป็นยังไงบ้าง อือฮึอือฮึโอเคมะ มาดามถือ madammouth ถือว่าเฮ้ยมันก็ประสบความสำเร็จนะเธอมันก็ช่วยทำให้แบบว่าการม้วนการยัดผม ของเราอะดูง่ายขึ้นแล้วก็ดู เฮ้ยใช้เวลาน้อยลงอะนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะแบลก็ทำได้โดยการเอาหางม้านะสอนทำผมต่อไปอีก <laughs> เอาหางม้าสองข้างนะคะเอามามดมาผูกรวมกันอย่างนี้แล้วก็ เก็บปลายไว้ข้างหลัง อย่างงี้ปะอาจจะได้เป็นทรงนี้สลังเฮโยไม่ใช่ อ่ะสำหรับตัวนี้นะคะ Pony Arrange Stick madammouth ถือว่าเฮ้ยมันโอเคเธอกับราคาของมันที่ ยี่สิบ บาทนะคะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทบางที่บางที่อาจจะขายไม่เท่ากันแต่ madammouth ซื้อมาได้ ยี่สิบ บาทนะคะอ่ะมันช่วยทำให้ผมแบบเฮ้ยเวลาเก็บแล้วมันเก็บไปหมดอะไรอย่างงี้แล้วก็เร็วขึ้นนะคะแต่ว่าอาจจะต้องแบบว่าทำความเข้าใจกับมันหน่อยนึงโดยเฉพาะอีตัวเงี้ยงเนี่ยนะ <laughs> คือมันกินผมถ้าเกิดใครเห็นตอนนี้บนโต๊ะ madammouth จะมีแต่ผมของอีฉันเนี่ย สามสี่ เส้นเนี่ยร่วงถ้าเกิดฉันทำไปฉันทำไปข้างนอกทุกวันนี่ผมฉันคงหมดหัวปะเนี่ย คลิปนี้นะคะ madammouth ก็คิดว่าเฮ้ยมันโอเคว่ะกับตัวนี้นะคะ madammouth ก็เลยให้ไปเลยสี่กะโหลก ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็สามารถติดชมกันได้นะเธอดิฉันรับฟังความคิดเห็นของทุกคนนะคะอ่ามาเมาส์มอยหอยสังกันได้ที่ facebook dot com slash beauty mousy และถ้าเกิดใครอยากจะมาเป็น Family เดียวกันนะคะแบบว่าเฮ้ยคลิปมาเราได้ดูฉับไวก็สามารถจะมา subscribe กันได้ที่ youtube dot com slash beauty mousy เช่นเดียวกันนะคะอ๋อเดี๋ยวนี้ตอนนี้ madammouth มี Google Plus ด้วย slash beauty mousy เหมือนกันนะคะสามารถเข้าไปติดตามกันได้เลยวันนี้ madammouth ขอลาไปก่อนนะกับอะไรวะ <laughs> Pony Arrange Stick จากชางดูพบกันใหม่คลิปหน้านะว่ามาดามเมาส์จะเอาอะไรมาให้ดูอีกนะคะคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ